เอาหรือไม่เอา เอาหรือไม่เอาคะ เปิดตาเลย เอาไหม เอาไหมคะ เอาไหม ไม่เอา ไม่เอานะคะ ไม่เอาก็ไม่ต้องเอา
คะแนนเกมเอาหรือไม่เอา พี่เอ็มเอาหรือไม่เอาคะ เอาหรือไม่เอา
เอาค่ะ
ลืมตา เย้ ช็อกโกแลตมาใหม่น่าทานมาก อร่อยสุดๆ
หนังฮอลลีวูดกูก็เล่นได้ ไอ้เค มึงบอกบทมา เดี๋ยวจะเล่นให้แม่งดู
ดีใจ ดีใจมาก ดีใจที่สุด ดีใจสุดขีด เสียใจ เสียใจมาก เสียใจที่สุด เสียใจสุดขีด โกรธ
เฮ้ย
โกรธมาก
อย่าทำอย่างนี้
โกรธที่สุด
มันไม่ถูก
โกรธสุดขีด
จะบ้าหรือไง
โกรธลูกชายเป็นตุ๊ด
เฮ้ย เป็นทำเหี้ยอะไร
มองหาพ่อมึงเหรอ
กำลังสงสัยอยู่พอดี
นี่ อย่าเสือก
<laughs> พ่อมึงตายอีควาย
พ่อมึงดิตาย
พุธหน้าพ่อมึงตาย
คริสต์มาสหน้าพ่อมึงตาย
พ่อมึง
พ่อมึง
ตาย
คะแนนเกมเอาหรือไม่เอา พี่เอ็มเอาหรือไม่เอาคะ
ไม่เอาดีกว่า
ลืมตา อดค่ะ นี่ช็อกโกแลตมาใหม่นะคะ อดเลย อดเลย น่ากินมาก กินได้ดูสิ
ลุกขึ้นไปอาบน้ำ มันไม่หนาวหรอกแค่นี้น่ะ มันไม่หนาว ลุก ไปอาบน้ำ
กินไหมพิซซ่า กินไหมพิซซ่าแสนอร่อย ซื้อมาให้ดูเฉยๆ ไม่ให้กินหรอก ฮ่าฮ่าฮ่า
เป็นเด็กดีไม่ดื้อ เด็กดื้อไม่ดี เด็กพี่ไม่มี มาที่วางอยู่ จะเปิดตัวให้ใครเขาได้รู้ เป็นแฟนไม่ใช่ชู้ เธอคือตัวจริง ว่ารักจริงและจะไม่ทอดทิ้ง ที่พี่ขี้เขาไปพอน้องมายิง ยิงที่หัวใจพี่ก็ได้ สัญญาว่าถ้าได้รักพี่จะไม่ทำให้เธออกหักไม่นอกใจ เหมือนแฟนเก่าเธอ พี่จริงใจไม่โลเล
อะไรเนี่ย โอ้โห ไข่ ไข่ โอ้ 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 ไข่ ไข่อลินค่ะ เฮ้ มา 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 มา